สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีแฟนๆครับที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ วันนี้มีประเด็นมาฝากกันอีกแล้วครับ เป็นเรื่องนะครับ ปัจจัยนะครับสำคัญที่จะกรุยทางให้กับทัพเรือใบสีฟ้านะครับพิชิตฝันนะครับพิชิตถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ครับในฤดูกาล 2022-2023 นี้นะครับ เราจะมาดูว่าจะมีปัจจัยอะไรบ้างครับที่จะทำให้ซิตี้เรานะครับ ไปถึงฝั่งฝันได้ครับตามที่ทั้งแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมถึงทางนะครับนักเตะเราแล้วก็เป๊ปกวาร์ดิโอลาครับที่อยากจะนะครับคว้าถ้วยรางวัลนี้ได้ให้ได้สักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเราทุกคนก็นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในฤดูกาลนี้ซิตี้จะนะครับมีโมเมนต์ที่ดีนะครับที่เราอยากจะเห็นนะครับมากๆเลยก็คือนะครับการจับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สักครั้งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่แฟนๆทุกคนนะครับเฝ้ารอนะครับมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงนะครับ4ปัจจัยสำคัญครับที่จะทำให้ซิตี้กรุยทางพิชิตยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอย้อนกลับไปดูนะครับเส้นทางการเข้าไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหรือในอดีตครับเรียกว่ายูโรเปียนคัพครับที่ซิตี้ได้เข้าไปเล่นในถ้วยยุโรปครับเป็นครั้งแรกของสโมสรครับก็คือฤดูกาล 1968-1969 ครับตอนนั้นซิตี้เข้าไปในฐานะนะครับเป็นแชมป์ลีกก็คือแชมป์สมัยก่อนเรียกว่าแชมป์ดิวิชั่น1ครับของอังกฤษในตอนนั้นนะครับซิตี้ก็เข้าไปเล่นในนะครับยูโรเปียนคัพตอนนั้นครับในรอบแรกไปเจอกับทางเฟเนบาเช่นะครับของนะครับตุรกีหรือว่าในปัจจุบันเรียกว่าตุรกีนั่นเองครับซิตี้ก็แพ้ครับรอบแรกก็แพ้ทางนะครับเฟเนบาเช่ครับรวมผล2นัดครับซิตี้แพ้ไป1-2นะครับทำให้นะครับการเข้าไปเล่นครั้งแรกในถ้วยใบหูใหญ่ครับก็คือในยูโรเปียนคัพในสมัยนั้นซิตี้ก็ตกรอบแรกนะครับหลังจากนั้นครับซิตี้ก็กลับมาครับในยุคของนะครับชีคมังซูครับที่เป็นเศรษฐีจากอาหรับครับที่เข้ามาเทคโอเวอร์แล้วก็ทำให้ซิตี้ครับกลับมาเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้อีกครั้งหนึ่งครับก็คือในฤดูกาล 2011-2012 ครับซึ่งเป็นฤดูกาลแรกที่ City กลับมาเล่นในนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งในฤดูกาลนั้นครับการลงเล่นในถ้วยยุโรปใบหูใหญ่ก็ยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับนะครับทัพเรือใบสีฟ้าลำนี้ครับเพราะว่าปีแรกครับที่มาเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ City ก็จบได้เพียงแค่อันดับที่3นะครับก็หล่นลงไปเล่นในถ้วยยูโรปาลีกครับในตอนนั้น แม้ว่าในฤดูกาลนั้นครับ City จะนะครับทำแต้มได้มากถึง10แต้มครับแต่ก็ ตกรอบครับไปเล่นในยูโรปาลีกนะครับ มาในฤดูกาลที่2ครับก็คือฤดูกาล 2012-2013 ครับก็ยังเป็นโรเบโต มังชินี่ครับที่ยังคุมทีมอยู่ครับแล้วก็ มังชินี่ก็ยังไม่สามารถที่จะนะครับ แก้มือนะครับการลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับก็ยังตกรอบครับครั้งที่2ของทางมังชินี่ครับถือว่าแย่กว่าเดิมครับจบอันดับที่4ของกลุ่มครับแล้วก็เก็บได้เพียงแค่3แต้มเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่า เก็บชัยชนะไม่ได้เลยด้วยซ้ำครับในฤดูกาลนั้นครับเสมอ3ครับแล้วก็แพ้ไป3ครับจบอันดับที่4ของกลุ่มนะครับ มาในฤดูกาล 2013-2014 ครับ แต่เป็นการเปลี่ยนยุคนะครับเป็นยุคของทางมาริโอ เปเยกรินีนะครับซึ่งการเข้ามาทำทีมของมาริโอ เปเยกรินีครับนอกจากจะช่วยให้ City ครับคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนั้นได้ครับ ลุงเปของเราครับยังพาทัพเรือใบสีฟ้าครับทะลุเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ City ในตอนนั้นนะครับ City ครับเข้ามาในฐานะรองแชมป์กลุ่มครับแล้วก็ในรอบ 16 ทีมครับก็ไปเจอกับทางบาร์เซโลนาครับแล้วก็แพ้ไปครับ2นัดครับ1-3ครับก็ตกรอบ 16 ทีมครับในฤดูกาล 2013-2014 นะครับ จากนั้นครับฤดูกาล 2014-2015 ครับของลุงเปเยกรินี่ครับก็ถือว่าสะสมประสบการณ์มาพอสมควรนะครับสำหรับทาง City ครับก็เข้ารอบครับในฐานะรองแชมป์กลุ่มครับ แล้วก็ ยังไปเจอตอหม้อชิ้นใหญ่เหมือนเดิมครับก็คือทางบาร์เซโลนาครับแล้วก็แพ้บาร์เซโลนาครับในรอบ 16 ทีมครับสกอร์เดิมครับ1-3ครับรวมทั้ง2เกมนะครับ หลังจากที่สะสมประสบการณ์มา2ฤดูกาลครับ ในฤดูกาล 2015-2016 ครับและฤดูกาลนั้นครับ City ก็ได้พวกราฮิม สเตอร์ลิงครับเควินเดอบรอยครับเข้ามาครับ ช่วยให้ City นะครับสามารถนะครับ ทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกของสโมสรครับแม้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ City จะไปแพ้เรอัลมาดริดไปครับในรอบรอง 1-0 ครับซึ่งวันนั้นเป็น own goal ครับ City คนที่ทำเข้าประตูตัวเองก็คือทางเฟร์นันโดนะครับ มาริโอ เปเยกรินีและก็ทางโรเบโต มังชินีครับก็ไม่สามารถพา City ครับประสบความสำเร็จในถ้วยยุโรปได้นะครับทั้งสองคนก็นะครับโดนปลดออกจากตำแหน่งไปนะครับในฤดูกาล 2016-2017 ครับ City ก็ได้ตัวทางเป๊ป กัวเดียล่าครับเข้ามาทำทีมครับฤดูกาลแรกของทางเป๊ป กัวเดียล่านะครับก็พา City นะครับคว้ารองแชมป์กลุ่มครับใน รอบแบ่งกลุ่มได้นะครับแล้วก็ รอบ 16 ทีมครับซิตี้ทำช็อกแฟนบอลเกือบทั้งโลกครับหลังจากที่เจอกับทางโมนาโกในรอบ 16 ทีมนะครับซึ่งทางซิตี้ครับก็มีภาษีที่ดีกว่าทางโมนาโกอยู่แล้วครับในตอนนั้นแล้วก็สามารถเอาชนะทางโมนาโกได้ในเอติฮัดสเตเดียมครับ5-3 ครับก่อนที่จะนะครับไปแพ้ที่ฝรั่งเศสครับ1-3นะทำให้ทั้ง 2 นัดครับเสมอกัน6-6 ครับแล้วก็เป็นทางโมนาโกครับเข้ารอบไปด้วยกฎ away goal ครับในตอนนั้นซึ่งในขุนพลของทางโมนาโกในตอนนั้นก็มีทางนะครับเบร์นาร์โดซิลวาครับแบงแมนดี้ครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับที่ตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่ครับกระจัดกระจายกันไปครับ อยู่กับแต่ละทีมของหัวแถวในยุโรปนะครับ พอฤดูกาลที่ 2 ของทางเป๊ป กัวเดียล่าครับในฤดูกาล 2007-2018 ครับก็ ซิตี้ก็เริ่มที่จะนะครับเป็นแชมป์กลุ่มครับนับตั้งแต่นะครับในฤดูกาลนั้นเป็นต้นมาซิตี้ก็สามารถคว้าแชมป์กลุ่มในรอบแบ่งกลุ่มได้นะครับ ซิตี้ครับก็กรุยทางนะครับเข้าไปถึงรอบก่อนรองชนะเลิศครับแล้วก็มาเจอกับทางหงแดงลิเวอร์พูลครับหากจำกันได้ครับแมตช์แรกครับที่แอนฟิลด์ครับซิตี้ก็นะครับแพ้ทางลิเวอร์พูลถึง0-3ครับเรียกได้ว่าสู้แทบไม่ได้นะครับแพ้ทุกกระบวนท่านะสำหรับทางซิตี้เราก่อนที่จะมาแพ้ที่เอติฮัดสเตเดียมครับ1-2ครับจริงๆซิตี้ก็ขึ้นนำก่อนด้วยครับในแมตช์ที่2ครับ ซึ่งผลรวม2นัดครับซิตี้ก็ แพ้ทางลิเวอร์พูล1-5ครับแล้วก็ตกรอบ8ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ พอฤดูกาล 2018-2019 ครับ ซิตี้ก็คว้าแชมป์กลุ่มแล้วก็เป็นการคว้าแชมป์กลุ่มด้วยการชนะนะครับ6นัดรวดครับซึ่งเป็นครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับแต่ตอม่อชิ้นใหญ่ของซิตี้ครับก็มาเจอกันในรอบ8ทีมอีกแล้วนะครับ เป็นการเจอกับทีมจากอังกฤษด้วยกันก็คือทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับซึ่งถือว่านะครับเป็นเกมที่มีเรื่องดราม่าครับยิ่งโดยเฉพาะนะครับเกมนัดที่2ที่เอเนียสสเตเดียมครับหลังจากแมตช์แรกครับที่สเปอร์ครับเฉือนซิตี้ได้1-0ที่ไวท์ฮาร์ทเลนครับตอนนั้นแล้วก็ มาเจอกันที่เอติฮัดสเตเดียมครับซิตี้ครับก็สามารถเอาชนะทางสเปอร์ได้3-2ครับ แต่จริงๆครับมีประตูเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกมครับตอนที่ทางราฮิมสเตอร์ลิงครับซัดประตูเข้าไปได้ครับแต่ก็มีนะครับ VAR นะครับเช็คว่าทางซิตี้ครับล้ำหน้านะครับทำให้ วันนั้นครับซิตี้ก็ ทำได้เพียงชนะทางสเปอร์ 3-2 และเท่ากับว่าซิตี้ก็ตกรอบนะครับ ด้วยกฎ away goal อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่รวมทั้ง2นัดครับเสมอกันที่4-4นะครับมีเรื่องดราม่านอกจากนะครับประตูล้ำหน้าของทางนะครับกุนอาเกโรที่ล้ำหน้าไป นะครับมีเรื่องดราม่าก็คือนะครับประตูที่ทางสเปอร์ครับยิงซิตี้ได้ในประตูที่2ก็คือ ลูกที่ทางยอเรนเต้นะครับใช้แขนนะครับสะบัดบอลเข้าประตูไปนะครับซึ่งตอนนั้นนะครับยังไม่มีนะครับ VAR ที่มาจับเรื่องนะครับแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษนะครับเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับแมนซิตี้ครับก็ตกรอบ8ทีมสุดท้าย 2 ปีติดครับในตอนนั้นกลับเข้ามาในฤดูกาล 2019-2020 ครับซึ่งเป็นฤดูกาลที่ 4 ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับในการทำทีมซิตี้ครับ ในรอบเป็นกลุ่มครับซิตี้ก็ยังคงคว้าแชมป์กลุ่มได้เหมือนเดิมครับแล้วซิตี้ก็มาตายในรอบ 8 ทีมนะครับ และซึ่งในปีนั้นครับเป็นปีโควิดครับหลังจากที่ซิตี้ผ่านรอบ16ทีมก็คือการนะครับเอาชนะทางเรอัลมาดริดมาได้แต่มาในรอบ 8 ทีมครับมาเจอทางโอลิมปิกลียงครับถ้าใครจำกันได้ครับนัดนั้นซิตี้โอ้โหมีโอกาสเยอะแยะมากมายนะครับในการจบสกอร์ครับ ทั้งราฮิม สเตอร์ลิงกาเบรียลเชซุสครับ จบไม่ได้ครับสุดท้ายซิตี้โดนนะครับทางลียงสวนกลับแต่ละครั้งครับตรงเป็นตรงนะครับโดนทางลียงครับ จัดการไปได้3-1ครับในเกมนั้นครับซึ่งเป็นเกมแมตช์เดียวครับเพราะว่าเป็นช่วงของปีโควิดด้วยนะครับก็ยังไปไม่ถึงดวงดาวสักทีนะครับสำหรับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาถึง 2 ฤดูกาลล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็คือฤดูกาล 2020 2021 แล้วก็ 2021 2022 ครับหรือว่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับซึ่งต้องบอกว่า 2 ฤดูกาลล่าสุดของซิตี้ครับ ทัพเรือใบสีฟ้าของเราสามารถทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้ทั้ง 2 ครั้งครับที่สำคัญครับในฤดูกาล 2020-2021 ครับซิตี้ ทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศได้แล้วนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของสโมสรครับก่อนที่จะไปแพ้ทางเชลซีครับในรอบชิงครับ1-0ครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาครับก็ซิตี้ก็แพ้ทางเรอัลมาดริดไปครับด้วยสกอร์รวม5-6ครับในรอบรองชนะเลิศนะครับทำให้ 12 ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็คือ 12 ครั้งที่ซิตี้นะครับลงเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ยังไม่มีแชมป์ครับแล้วก็ตกรอบแรกครับ3 ครั้งครับรอบ 16 ทีมครับ3 ครั้ง รอบ 8 ทีม 3 ครั้งครับรอบรอง 2 ครั้งครับทั้ง 2 ครั้งครับมาจากเนื้อมือของทางนะครับราชันชุดขาวแล้วก็มาแพ้นัดชิงครับ กับทางเชลซีไปนะครับเรียกได้ว่าครับในรอบน็อกเอาท์ครับที่เจอกับนะครับทีมจากอังกฤษครับซิตี้นะครับแพ้หมดเลยครับแพ้ทั้งลิเวอร์พูลครับ แพ้สเปอร์ครับแล้วก็แพ้เชลซีครับในรอบชิงนะครับอันนี้ก็คือนะครับประวัติศาสตร์ครับการนะครับเข้ามาเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ที่ผ่านมาของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาละครับคราวนี้ครับมาพูดถึงนะครับปัจจัยครับที่จะทำให้ เรือใบสีฟ้าลำนี้ครับไปถึงฝั่งฝันได้นะครับภายใต้การนำทีมของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับจะมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเลยนะครับ ปัจจัยแรกครับก็คือเรื่องนะครับกองหน้าครับที่ City ได้มาก็คือทาง เออร์ลิง เบราท์ haaland กับทางฮูเลียน อัลวาเรสครับถือว่า เป็นการครับ แก้ไขปัญหานะครับการขาดศูนย์หน้าครับที่ตรงจุดมากๆสำหรับฤดูกาลนี้ของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเพราะว่าใน 2 ครั้งที่ผ่านมาครับ City สามารถทะลุถึงรอบชิงได้นะครับ แต่นะครับสุดท้าย City แพ้เชลซีไป1-0เพราะอะไรครับเพราะว่า 11 ผู้เล่นที่ลงสนามของ City นั้นไม่มีกองหน้าแม้แต่คนเดียวนะครับจริงอยู่ครับ City ยังมีทางกาเบรียล เชซุสยังมีทางเซร์จิโอ อาเกโรครับที่อยู่ข้างสนามแต่ตำแหน่งตัวจริงครับ City ไม่มีครับเพราะว่าตอนนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าใช้ครับ false nine ครับในการลงเล่นในรอบชิงตอนนั้น และมันส่งผลว่าไม่มีคนที่เป็นตัวจบสกอร์ครับในแมตช์ชี้ชะตาแมตช์ที่เป็นนะครับแมตช์สำคัญนะครับ กุนอาเกโรครับก็อยู่ในช่วงโรยรามากแล้วนะครับแล้วก็สภาพร่างกายครับที่เคยเจ็บมาก่อนหน้านี้ก็ไม่สมบูรณ์ครับกาเบรียล เชซุสครับฟอร์มการเล่นของเขาครับไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะนะครับทำได้ดีในนะครับในรอบ 16 ทีมครับที่สามารถยิงประตูเรอัลมาดริดได้แต่มาถึงรอบชิงครับ ซึ่งในช่วงท้ายฤดูกาลครับกาเบรียล เชซุสครับก็หลุดฟอร์มครับทำให้ ไม่ได้เป็นตัวจริงด้วยซ้ำครับในเกมรอบชิงวันนั้นครับทำให้ทาง City ครับไม่มีครับเพชฌฆาตที่จะมาปิดบัญชีให้กับทีมครับในตอนนั้นแล้วก็สุดท้ายก็แพ้ทางเชลซีไป0-1นะครับ แล้วก็ในฤดูกาลที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับ ในการเจอกับทางเรอัลมาดริดครับแม้ว่า City จะชนะมาดริดได้ในบ้านครับ4-3ครับที่เอเดียสสเตเดียมในนัดแรก ครับตรงนี้เห็นว่าเราจะอาจจะยิงประตูได้เยอะก็จริงนะครับ แต่ถ้าไปดูถึงสถิติครับโอกาสในการจบสกอร์ครับโอ้โหต้องบอกว่า City มีมากมายเหลือเกินครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะนะครับยิงประตูได้มากกว่าในวันนั้นที่เราเห็นครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ หลังจบเกมนั้นเป๊ปยังบอกว่าจริงๆเราควรจะยิงได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำครับต้องมีนะครับไม่ต่ำกว่า6ลูกด้วยซ้ำครับโอกาสจากโอกาสที่ City ทำได้นะครับแต่เรานะครับไม่สามารถปิดบัญชีในเกมแรกได้นะครับพอมาเกมที่2ครับปัญหา เรื่องการขาดกองหน้าครับมันยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าโอ้โหนี่คือปัญหาใหญ่ของ City เลยครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า City ครับ แม้ว่าจะยิงนำทางเรอัลมาดริดแล้วก็ ใกล้จะจบเกมอยู่แล้วนะครับ แต่อะไรครับโดนทางเรอัลมาดริดครับมาตีเสมอได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วก็มายิงครับแซงนำ City ไปได้2-1นะครับ หลังจากนั้นต้องต่อเวลาพิเศษนะครับ City ไม่มีกองหน้าแล้วนะครับแม้ว่ากาเบรียล เชซุสจะมีแต่ก็นะครับไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีอย่างที่ผมบอกไป นะครับแล้วก็ ที่สำคัญเชซุสไม่ได้ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าด้วยซ้ำครับในฤดูกาลนั้น นะครับสุดท้าย โดนทางคาริมเบนเซม่าครับมาแผงฤทธิ์แล้วก็ทำประตูที่3ให้ทางเรอัลมาดริด City ครับมีโอกาสมากมายเหลือเกินครับแจ็คกีดิดครับยิงชนเสายิงชนคานไปถึง2ครั้งนะครับแล้วก็มีโอกาสของทางฟิลโฟเดนหลากหลายครั้งแต่ก็ไม่คมพอนะครับไม่มีตัวนับกองหน้าที่จะมายืนค้ำแล้วก็เป็นตัวปิดบัญชีเหมือนทางคาริมเบนเซม่าของทางเรอัลมาดริดครับ ทำให้ City ก็2ปีนะครับอกหักในรอบชิงไป1ครั้งแล้วก็มาตกรอบรองชนะเลิศทั้งที่แบบได้เปรียบมากครับในเรื่องของสกอร์แล้วก็โอกาสในการเข้ารอบชิงอีกครั้งสุดท้ายนะครับ ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับที่ไม่มีกองหน้าก็ตกรอบนะครับไม่ถึงฝั่งฝันทั้ง2ครั้งนะครับและปีนี้ครับ City เรานะครับได้เออร์ลิง เบราท์ haaland มาแล้วครับกองหน้าที่นะครับเรื่องการจบสกอร์ถือว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็ perfect มากๆนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่านะครับสถิติที่ผ่านมาของ haaland ครับไม่ว่าจะอยู่ที่ทางซาลซ์บวร์กหรือว่าอยู่ดอร์ทมุนด์เขาก็พิสูจน์ให้เราเห็นมาแล้วนะครับแล้วก็2ประตูครับในเกมแรกที่ลงเล่นกับแมนซิตี้ครับในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนั่นก็บอกแล้วว่าเขานะครับเป็นตัวปิดบัญชีกับทีมได้นะครับรวมถึงทางฮูเลียน อัลวาเรสครับอีกหนึ่งกองหน้าดีกรีนะครับดาวซัลโวจากนะครับ ลีกของอาร์เจนตินามาด้วยนะครับแล้วเขาเคยซัดถึง6ประตูครับในตอนที่ลงเล่นกับทางลิเวอร์เพลทมาครับ ฮูเลียน อัลวาเรสครับแม้ว่าจะมีความแตกต่างนะครับจากทางเออร์ลิง haaland ครับแต่เขามีความครบเครื่องครับไม่ว่าจะเป็นการนะครับ ลิงก์กับเพื่อนร่วมทีมครับในการขึ้นเกมในจากแดนกลางขึ้นไปตรงข้างหน้านะครับที่สำคัญเจ้าตัวยังสามารถครับยิงได้ทั้ง2เท้าครับไม่ว่าจะเป็นเท้าซ้ายหรือเท้าขวาครับสามารถจบสกอร์ได้หมดครับนี่คืออีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญของเป๊ป กวาร์ดิโอลาครับในการที่จะล่าถ้วย UCL ในฤดูกาลนี้นะครับ มาถึงปัจจัยที่2ครับก็คือทีเด็ดจาก KDB นะครับ จำกันได้ไหมครับในรอบชิงที่แพ้ทางเชลซีนะครับเควินเดอบรอยน์ครับเล่นไม่จบ ครึ่งแรกนะครับเพราะว่าโดนทางอันติโนรูดิเกอร์นะครับที่นะครับกระแทกเข้าใส่ที่นะครับ ตาทางฝั่งถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฝั่งซ้ายนะครับโอ้โหแตกเลยนะครับแล้วก็ทำให้ทางเควินเดอบรอยน์เล่นต่อไม่ได้นะครับต้องออกจากสนามไปในวันนั้นนะครับแล้วก็ City ก็ขาดทีเด็ดจากเควินเดอบรอยน์นะครับ ถ้าหากว่าเรามีเดอบรอยน์ในเกมนั้นถ้าเล่นจนจบครับ เดอบรอยน์อาจจะนะครับช่วยพลิกเกมให้กับ City ได้นะครับ แต่วันนั้นไม่มี KDB ครับแล้วเตะในสนามของ City ในวันนั้นครับก็ไม่สามารถที่จะพลิกเกมกลับมาได้ช่วย City นะครับชนะทางเชลซีได้นะครับสิ่งสำคัญของ KDB ในฤดูกาลนี้ครับสภาพร่างกายของทาง KDB ครับก็ถือว่าสมบูรณ์ครับแล้วก็ firm มากๆครับยิ่งได้นะครับ combo ร่วมกับทางเออร์ลิง haaland ในฤดูกาลนี้ครับอย่างที่เราได้เห็นไปนะครับมีการแอสซิสต์ให้กันครับแล้วก็แบบลิงก์กันได้เป็นแบบคันธนูครับที่ตามหานะครับลูกศรครับ ที่ตามหากันมานานมากนะครับแล้วก็มาเจอกันแบบพอเหมาะพอเจาะเลยที่แบบพอดิบพอดีมากๆครับในการที่จะมา combo ด้วยกันนะครับสำหรับทางเควิน เดอบรอยน์กับทางเออร์ลิง haaland นะครับ และที่สำคัญครับ แท็กติกการลงเล่นของทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลนี้ครับเควิน เดอบรอยน์ครับไม่จำเป็นที่จะต้องมาครับมาลงมาล้วงต่ำครับลงมาช่วยเกมรับของ City สักเท่าไหร่นะเพราะว่า แท็กติกของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลนี้ครับเน้นเอานะครับ2ฟูลแบ็กของ City ครับมาช่วยเกมในแดนกลางนะครับนั่นทำให้ทาง KDB ครับจะมีอิสระครับในการเล่นเกมรุกครับแล้วก็จะมีเวลาในการอ่านเกมนะครับแล้วก็ หาจังหวะในการแอสซิสต์กับกองหน้าให้กับทางเออร์ลิง haaland หรือว่าฮูเลียน อัลวาเรซได้แบบนะครับไม่ต้องกังวลใดๆกับเกมรับทั้งนั้นครับเพราะว่ามีทั้งคายวอลเกอร์แล้วก็เจ้ากันเซโลครับในการช่วยงานทางโรดรี้อยู่แล้วนะครับ มาถึงปัจจัยที่3ครับแน่นอนว่า ขาดปัจจัยนี้ไปไม่ได้แน่นอนครับถ้าขาดปัจจัยนี้ไปนะครับ City ไปไม่ถึงดวงดาวแน่นอนเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมาครับมันแสดงให้เห็นแล้วว่า City นะครับ ขาด เรื่องนะครับเกมรับที่ดีไป City ก็นะครับก็จบเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องครับเซนเตอร์ที่มีความแข็งแกร่งนะครับมากกว่าหลายฤดูกาลที่ผ่านมาครับการเข้ามาของทางมานูเอล อาคันจีนะครับถือว่ากลายเป็นเซนเตอร์คนที่5ของแมนเชสเตอร์ City นะครับที่จะเข้ามานะครับช่วยกันนะครับสร้างกำแพงเหล็กที่แข็งแกร่งให้กับทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ครับ2ฤดูกาลล่าสุดครับที่ City นะครับ เข้าถึงรอบลึกๆในถ้วย UCL นะครับ City มักจะนะครับมีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่นในแนวรับนะครับอย่างในฤดูกาลที่ผ่านมาครับ ในรอบรองที่เจอกับทางเรอัลมาดริดครับคายวอลเกอร์ครับมี ปัญหาการบาดเจ็บครับ City ต้องใช้ทางจอห์นสโตนครับเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาครับจริงอยู่ครับว่าทางราปอกกับทางดิอาซยังอยู่นะครับแต่แบ็คขวาเราไม่มีนะครับเพราะว่า แบ็คซ้ายครับ จอห์นเซโลก็ประจำอยู่ตรงนั้นครับซินเจนโก้ครับสภาพร่างกายครับไม่สมบูรณ์นะครับนาธานอาเก้ครับไม่ฟิตครับทั้งฤดูกาลนะครับในปีนั้นทำให้จอห์นสโตนครับต้องมาเล่นในแบ็คขวา แถมครับเล่นไม่จบเกมด้วยซ้ำครับเพราะว่า ต้องเปลี่ยนทางแฟร์นันโญครับลงมาเล่น เพราะว่าสโตนเจ็บไปนะครับนี่คือปัญหาใหญ่ของ City ครับในการรับเล่นรอบลึกๆในถ้วย UCL แล้วก็มีผู้เล่นบาดเจ็บครับยิ่งเป็นแนวรับครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะครับของทีมบอลอยู่แล้วครับถ้าเกมรับยวบนะครับแน่นอนว่านะครับก็โดนคู่แข่งโจมตีแบบง่ายดายนะครับสุดท้าย City ก็นะครับ มาเสียประตูแบบ ไม่น่าเสียนะครับให้กับทางเรอัลมาดริดไปนะครับแล้วก็แพ้เรอัลมาดริดเราไม่สามารถที่จะเข้าชิงได้ครับตรงนี้ครับการได้ทางอาคันจีมาครับ ยิ่งในฤดูกาลนี้ครับ รูเบน ดิอาสก็ยังอยู่ครับจอห์นสโตนครับนาธานอาเก้ก็เริ่มกลับมาฟิตสมบูรณ์ครับทำให้แนวรับของ City ครับดูแข็งแกร่งมากกว่าครับในหลายๆครั้งที่ผ่านมาแม้ว่าครับทาง เอมริกลาป็อกครับยังไม่ได้กลับมาลงเล่นในฤดูกาลนี้ครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับก็จะทำให้ City ครับมีทางเลือกครับในการ จัดเซนเตอร์ครับในลงเล่นในแต่ละแมตช์แต่ละเกมครับในถ้วย ยุโรปครับรวมไปถึงครับเรื่องประสบการณ์ครับที่ เพิ่มพูนมากขึ้นกว่าเดิมนะครับของพวกแนวรับของ City ครับเพราะว่าแต่ละคนครับก็อยู่กับ City มาหลายฤดูกาลแล้วก็หลายปีแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญครับเรื่องแนวรับที่ City นะครับจะเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะทำให้ City ไปถึงตรงนั้นได้นะครับ ปัจจัยข้อที่4ครับเป็นเรื่องของดวงครับแน่นอนครับหลายคนก็บอกว่า City ครับเป็นทีมที่เต็งหนึ่งมาหลายฤดูกาลนะครับผมก็ได้ยินมาหลายฤดูกาลแล้วว่า City เต็งหนึ่งครับในถ้วย UCL ครับแต่สุดท้ายก็ ไปไม่ถึงฝั่งฝันสักทีนะครับเรื่องดวงครับเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับอย่างในรอบชิงที่เจอกับเชลซีนะครับเควิน เดอบรอยน์อยู่ก็มานะครับโดนทางอันโตนิโอ รูดิเกอร์ครับกระแทกเข้าไปแล้วก็เจ็บนะครับตรงนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อครับที่ว่า City ไปถึงตรงนั้นแล้วครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะคว้ามันได้นะครับ รวมถึงครับเรื่องการเสียจุดโทษครับถือว่าถามว่าเป็นเรื่องดวงไหมมันก็อาจจะใช่นะครับเพราะว่าบางทีนะครับอาจจะเป็นลูกไม่ได้ตั้งใจบ้างนะครับหรือว่าเป็นลูกที่เขายิงสาดเข้ามานะครับแล้วมาโดนแขนโดนอะไรครับมันก็กลายเป็นจุดโทษตรงนี้ครับถือว่าเราดวงไม่ดีครับที่มาโดนนะครับลูกแฮนด์บอลนะครับทำให้ City ก็เสียจุดโทษแล้วก็มาเสียประตูในเกมที่เจอกับทางเรอัลมาดริดครับทั้ง2นัดครับ เราโดนจุดโทษทั้ง2เกมครับนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องดวงครับที่ทำให้ City ครับไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ รวมถึงเรื่องนะครับประสบการณ์นะครับประสบการณ์ในรอบลึกๆของนักเตะแมนเชสเตอร์ City นะครับถ้าถามว่าณปัจจุบันนี้ครับณปีนี้ City ถือว่านักเตะ City หลายคนก็สะสมนะครับประสบการณ์การลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลึกๆมาถือว่ามากมายแล้วนะครับเพียงพอแล้วครับที่จะ นำประสบการณ์ตรงนี้มาใช้ครับในเกมใหญ่ๆครับในเกมรอบลึกๆนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือนะครับความมีเป้าหมายเดียวกันของนักเตะครับก็คือ สปิริตของทีมนะครับที่เรานะครับหมายมั่นปั้นมือครับที่จะ คว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้สักครั้งหนึ่งครับและก็ฤดูกาลนี้ เหมือนมันเหมาะเจาะมากครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเหมือนมันเข้าแกร็บแล้วก็ลงล็อกว่านะครับปีนี้ City ต้องมาแน่ๆครับในผมไม่ได้บอกว่า City จะคว้าแชมป์นะครับหมายถึงว่านะครับเราหมายมั่นปั้นมือครับว่าเรามีองค์ประกอบนะครับที่นะครับครบครันนะครับพร้อมที่จะนะครับกรุยทางกับ City นะครับพิชิตฝันให้ได้นะครับ และปัจจัยสำคัญปัจจัยสุดท้ายนะครับที่ต้องพูดให้ได้นะครับประเด็นนี้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับนะครับเรื่องดวงด้วยเรื่องโชคลางของ City ด้วยครับ มันมาจากทางนะครับยาย่าตูเล่นะครับที่เคยเป็นอดีตนะครับแล้วก็เป็นน่าจะเป็น legend ของ City ด้วยนะครับ ที่เคยมีปัญหานะครับเรื่องไม่ลงรอยกับเป๊ป กวาร์ดิโอล่าบ้างแล้วก็ไม่ลงรอยกับทางสโมสรนะครับทางเอเย่นของเขาครับก็คือทางดิมิทรีเซลุกครับที่เคยนะครับ สาบใส่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับ เขาบอกว่านะครับผมมั่นใจว่าหมอผีแอฟริกาครับมากมายจะไม่ยอมให้เขาครับเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกครับในอนาคต มันเป็นคำสาปแช่งถึงทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับจากชาวแอฟริกันเวลาจะเป็นคำตอบว่าผมพูดจริงหรือไม่นะครับ ตรงนี้คือ เหมือนมันเป็นคำสาปนะครับที่ทางนะครับเซลุกครับ แล้วก็หมอผีของแอฟริกาครับสาปใส่ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่เกิดเรื่องนะครับไม่ลงรอยกันระหว่างทางเอเย่นต์ของทางยาย่าตูเร่กับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับแต่ในช่วงการจับสลากรอบแบ่งกลุ่มครับของฤดูกาล 2022-2023 ครับซึ่งมีทางยาย่าตูเร่ครับก็ ไปเป็นนะครับคนจับสลากนะครับ ซึ่งทางนะครับพิธีกรอย่างทางเปโดรปินโตนะครับได้ยายาตูเร่ครับได้มีการนะครับกล่าวอะไรเล็กน้อยนะครับ ถึงต้นสังกัดเก่าของเขานะครับก่อนที่จะลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับยาตูเร่ครับ ก็ได้บอกว่าในทุกปีครับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเสมอ และปีนี้ก็เช่นกันครับพวกเขาจะมีโอกาสแล้วก็พวกเขาจะได้สิ่งที่ต้องการ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายครับสำหรับพวกเขาแต่ผมขอให้พวกเขาโชคดีครับ เหมือนกับว่าทางยาตูเร่ครับ ได้นะครับถอนคำสาปนะที่โดนถอนคำสาปของเอเย่นต์ของเขาครับที่เคยสาปเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้มาอย่างยาวนานนะครับแม้ว่ามันอาจจะเป็นเพียงแค่คำพูดครับในการกล่าวของทางยายาตูเร่เท่านั้น แต่นะครับใครจะไปรู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แม้ว่าปีนี้ครับผมก็ยังไม่รู้หรอกครับว่าซิตี้จะไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่นะครับ แต่ผมก็รู้สึกดีมากๆครับในการที่ทางยาตูเร่ครับ ได้พูดถึงแล้วก็อวยพรซิตี้เรานะครับ ในการประสบความสำเร็จถ้วย UCL ในปีนี้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น 4 ปัจจัยนะครับ ที่จะ กรุยทางให้กับทัพเรือใบสีฟ้านี่ลำนี้ครับไปถึงฝั่งฝันได้ในถ้วยยุโรปสักทีนะครับ โอเคครับนี่ก็คือทั้งหมดครับที่นำมาฝากเพื่อนกันในวันนี้ครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม DEER ETIHAD นะครับสวัสดีครับ Come on City!